สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมคนป่าตัดไม้นะครับผม อ่า ซึ่งเกมคนป่าตัดไม้เนี่ยวันนี้นะครับ อยู่ในช่องผมนั่นเอง โอเค เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาตัดไม้กัน ซึ่งการตัดไม้มันช่างยากเย็นมาก เออ โอเค อืม ตัดไป ตัดไป เรา เราจะเอามาสร้างบ้านใช่ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ใช้ตังค์ห้าบาทในการข้าม ตอนนี้เรามีกี่บาทเนี่ย อ่า ไม่เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ โห ใช้พื้นที่ไม้ อ๋อ ตอนนี้เรามีสิบห้าบาทครับ สิบห้าบาท แล้วเราก็จะเอามาพัฒนาตรงนี้ อืม ได้มาแล้วนะครับ ตีไป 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 หืม มันก็เล่นง่ายๆครับ เป็นเกมชิลๆ ตีไป โอ้โห ไม้ตกเต็มเลยนะครับ ไม้ตกเต็มเลย ทุกคนดูดิ เรามีตังกี่บาทเนี่ย ตอนนี้ เอาไม้ไปขาย เพื่อแลกกับตังค์ โห ตังมีหกสิบห้าบาทแล้วครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งได้ตังค์เยอะ นี่ อัปเกรดไป อัปเกรดไปนะครับ อือหือ อัปเกรดไปเยอะมาก กูตัดไม้ ตัดไม้ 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 ตัดไม้นะครับ อือหือ สุดยอดอะ เอาไปขาย อันนี้เลเวลสอง อันนี้เลเวลสองครับ อืม มันมีฟรีอยู่ เรามีตังกี่บาท ไม่เอาเว้ย ไม่เอาขวานใหม่ ขวานใหม่ ฉันจะไม่ยอมเอา เราจะใช้ขวานเก่าไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเกมแนวอัปเกรดแบบนี้อะไรแบบนี้ปะ ไม้สิบอันได้ห้าบาท ได้ยี่สิบห้าบาท อืม เอาไปอัปเกรดตัดไม้เรื่อยๆ ดูเหมือนว่าฝั่งนู้นนะครับ จะมีไม้อยู่ ไม้ ไม้สีฟ้านะครับ โอเค ตัดไม้ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละนะครับ ก็เป็นเกม โฆษณามันชอบโผล่ขึ้นมากลางขณะที่ผมเล่นอ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม เกมนี้นะครับ คือเกมหลอกลวงโฆษณาไม่ใช่ ซึ่งถ้าคุณเล่นดีๆเนี่ย ระวังโฆษณามันโผล่มาด้วยนะ ผมจะต้องมายอมตัดคลิปให้พวกคุณเนี่ย ได้ยี่สิบบาท โอ้โห ยี่สิบเหรียญ แพงไปไหนเนี่ย ตัง ทุกบาททุกสตางค์มาเนี่ย อือสุดยอด งั้นก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ